แอดปั๊บลุ้นรับทองเพื่อนกันตลอดไป
슈카이 다가 온 샤카다 온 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 슈카이
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะสามคนจอยค่ะ
พลอยค่ะ ปุ๋ยค่ะ
อ่ะแล้ววันนี้เรามานั่งกันทำไมรถรถนะคะเนี่ยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่โป่งน้ำร้อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปแจกรางวัลนะคะ
ถูกต้อง
ผู้โชคดี
ใช่เลยค่ะ เพื่อนกันตลอดไป
ไปไปไป
ใช่เพื่อนกันตลอดไป
อ่า
ทองหนึ่งสลึงเลยนะคะคุณ
ใช่รางวัลนี้นะคะ เป็นทองหนึ่งสลึงเลย
ใช่ค่ะ แล้วผู้โชคดีเป็นลูกค้าในจังหวัดจันทบุรีของเราด้วยเราก็ต้องไปถึงที่เลย
ใช่ เราจะไปหาถึงบ้านเลยนะคะ
ต้องถึงค่ะต้องถึง
แน่นอนถึงแน่นอน
ค่ะแล้วระหว่างระยะทางนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ กิโลนะคะกว่าเราจะถึงลูกค้าเนาะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีกับลูกค้าเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮันแน่แล้วพวกเรานะคะก็มาถึงกันแล้วนะคะที่โรงพยาบาลนะคะ โป่งน้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเอ่อไปหาผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลทองคำหนักหนึ่งสลึงจ้ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูผู้โชคดีกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือผู้โชคดีของเรานะคะ ที่ได้รับทองจากกิจกรรมนะคะแอดปั๊บลุ้นรับทอง เพื่อนกันตลอดไป อันนี้ชื่อพี่อะไรนะคะ
วันเพ็ญค่ะ
อ่าวันเพ็ญเดือน
สอง ดีใจกับพี่วันเพ็ญด้วยนะคะ
ดีใจ
เรามาถึงที่เลยนะคะ นี่คือผู้โชคดีที่เฉลยให้เรานะคะ
ใช่ ค่ะ ต้องถามคำถามพี่วันเพ็ญก่อนว่าพี่วันเพ็ญอ่ะเป็นเพื่อนกับกิจกรรมนะคะเพื่อนกันตลอดไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่พี่จำได้ไหม
ใช่ อืม จำได้คร่าวๆไหม
น่าจะนานแล้วเหมือนกันนะ
นานแล้ว
จำไม่ได้
จะบอกว่าพี่วันเพ็ญนะคะ เป็นเพื่อนกับประชากิจนะคะ ตั้งแต่ปี สองพัน สิบเจ็ด ประมาณเดือนมกราที่ดูดิสามปีอ่ะที่เป็นติดตามเราตลอด
นานมาก พี่วันเพญทราบได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
ว่าตัวเองเนี่ยคือผู้โชคดีที่ได้รับในทองในกิจกรรมนี้จ้ะ
ใช่
ก็คือพอดีว่ามีพี่ที่โรงพยาบาลนะคะใช้รถยี่ห้ออีซูซุแล้วก็คือเขาคิดถึงรถคันเก่าของเขา
ค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยเข้าไปดูแล้วพอไปดูปุ๊บเขาก็เห็นรายชื่อ
ค่ะ
คือจริงๆอ่ะนอกจากชื่อเราอ่ะก็จะมีชื่อ
ค่ะ
แฟนสามีพี่ที่โรงพยาบาลอีกคนนึงด้วยนะ
ว้าว
ใช่อันนั้นได้รับเงิน สามร้อย บาท
งงไหม
แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ถามพี่ว่า
ค่ะ
พี่แป๋วใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยชื่อหนูจริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เคยได้รับรางวัลนะคะเป็นเงินสด แต่ก็พยายามนึกนะว่าตัวเองไป add ตอนไหน
ตอนไหน
แต่ก็คือ
เป็นเพื่อนกันจนลืมค่ะ
ใช่คือแบบอาจจะเป็นตอนที่ไปออกรถแล้วก็ไปดูที่บูธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามปีเลยนะคะ ที่พี่วันเพ็ญเนี่ยติดตามตัวไลน์แอดของประชากิจตลอด ได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆ รวมถึงโปรโมชั่นรถใหม่นะคะ ถึงงานบริการต่างๆของพวกเรานะคะ ซึ่งพวกเราเนี่ยจะมีเอ่อข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างเงี้ยตลอดผ่านไลน์แอดนะคะอ่า
นอกจากไลน์แอดแล้วก็ยังมียังมี
มีอะไร
เฟซบุ๊ก ด้วย
ว้าว
เอารางวัลมา
Facebook นะคะ Facebook ของประชากิจด้วยใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นรางวัลใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทองคำหนักหนึ่งสลึงเนาะในส่วนของพี่วันเพ็ญที่ได้รับ
พี่วันเพ็ญเนาะพูดเชิญชวนคนที่อยากได้ทองแบบนี้หรือว่ายังที่ยังไม่ได้โหลดแอปเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ เออ
อ่าจะได้เป็นผู้โชคดีแบบพี่วันเพ็ญ
เออ แนะนำนิดนึงนะคะ
เชิญเลยนะคะทุกคนโหลดแอปได้เลยรับรองไม่หนักเครื่องนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆเนาะเวลาที่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจองคิวเข้าเอ่อ
อ่า เช็ค
ศูนย์บริกา
โอ้ย
รนะคะ
น่ารัก
หรือว่าโปรโมชั่นในการที่จะมีรถยี่ห้อใหม่ ๆ มาให้เราเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็จะได้รับโชคแบบนี้ค่ะ
น่ารักที่สุด ถ้าอย่างนั้นเรามอบเลยนะคะ
อ่ะเราขอมอบ
มาเลย นี่ค่ะ พี่วันเพ็ญ อ่ะใครอยากเป็นผู้โชคดีนะคะ อย่าลืม add ไลน์แอดของพวกเรามานะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ ผ่านตัวเอ่อไลฟ์สดนะคะ ทางเพจประชากิจแล้วเราเราก็จะมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้นะคะ มามอบให้ทุกท่านนะคะ ตลอดเลยเนาะอืม
และอย่างที่บอกไว้
ค่ะคุณจอย
ว่าการที่จะเป็นเพื่อนกันกับเรานะคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามีวิธีให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่ารับทองง่าย ๆ แบบนี้เขาทำกันยังไงนะคะ
ถูกต้องค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเรานะคะ สี่ คนแล้วก็ทีมงานคุณภาพนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แตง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 